จังหวัดร้อยเอ็ดครับ หมอลำใจเกินร้อยเต็มวงปักหลักทำการแสดงที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ หน้าโรงน้ำแข็งกรเดชตำบลสักคู อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ กำลังสิเอิ้นพี่น้องมากินข้าวเพราะกับข้าวหลายหลาย พอดีมีแม่เพิ่นอยู่เอียงก่อนร้านปลาเผาเจนี่บอกแม่นบ่ ร้านปลาเผาเจนี่เพิ่นเอามาฝากนะครับอยู่สุวรรณภูมินี่ล่ะ พี่น้องมาเด้อครับสุวรรณภูมิ เกษตรวิสัย หรือพนมไพร นะครับหรือพี่น้องร้อยเอ็ดมาเลยอุ้ยบ่เอาก็ได้หรอกลูก เดี๋ยวกินทั้งนี้ก็ได้หรอกเมื่อแล้วมาได้
ใส่ในนี่เด้อ เหลืออีกอยู่
นี่อย่างล่ะ
กับผักกับเครื่องเคียง
โอ้พี่น้องกับข้าวหลายหลาย แล้วก็มืออื่นอยู่กุดชุ่มนะครับมืออื่นมีแอนอรดีพร้อมน้องเพชรน้องพลอยกสิไป สืบผม ฝากบัตรกลุ่มปิดด้วยนะครับพรุ่งนี้ EP ที่6 122 บาท โอเคปักหมุดแล้วเรียบร้อย มากินข้าวครับผม กินข้าวก็ต้องมีข้าวครับมื้อนี้เป็นคนไทยได้มื้อนี้กินข้าวเจ้า เอายายไปคุละนั่นเมียนไว้เพิ่น มีปลาเผาครับ ร้านนี้ยังก็ อาจ อ้ายลืมได้ที่บัดนี้เพิ่นเขียนมาไว้อย่างดีเขียนใส่กระดาษกระดาษเอาให้เพิ่นเรา กระดาษเอาให้เพิ่นเรามันดิมัน แกงอีหุ่มครับ แกงผัก แกงมะรุมแกงส้ม อันนี้ก็แกงส้ม อันนี้บ่าวนนท์เพิ่นเตรียมไว้ทาครับ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เห็นแล้วกลืนน้ำลายทันทีเลยคือตำบักหุ่งครับส้มตำ โอ้ยกับข้าวหลายบ่มีหมู่กินข้าว มาเด้อสิจ้างกินข้าวเป็นหมู่ผู้ใดไม่กินข้าวเป็นหมู่เสียให้100
ถามพ่อแม่เลยว่ามีหยากไย่ในตาไหมรับรองมีทุก
อยากแย่ในตา
มีทุกคน
คน
ร้อนแล้วไง
สมัยก่อนนี่แบบว่าไฟเป็นหมื่นหมื่นวัตต์เอางี้ออกมาเนี่
แล้วก็ตัวช่วยก็ไม่มี
ไม่มีเลย
ยผมร้อนเลยอะพวกเราเนี่ยนักแสดงเนี่ยสายตาจะแย่ดูแลสุขภาพนอนเยอะกินของดีๆออกกำลังกายดูแล
ผู้ใดไม่กินข้าวเป็นหมู่เสียให้100มื้อนี้บ่ทันมีหยังตกถึงท้องเลยครับเพราะว่า นี่ซาวใส่ผักอีหุ่มก่อนเพราะว่าโดนๆเทื่อได้กิน อันสั่ง พี่นกอันอยู่สารคามให้เพิ่นเฮ็ดแกงขี้เหล็กกับ แกงขี้เหล็กกับอันนั้นไปทาเนี่ยว่าซั่นลืมบัดนี้บ่แวะสารคามซ้ำเพราะว่าตื่นสาย ตื่นเกือบบ่าย 3ออกจากขอนแก่นมาบ่าย 3เลย มาทางเมืองพ้นทางนี้เลย มาครับ ซอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาครับ มื้อนี้หนาวแท้เลยครับ ทั้งหนาวทั้งลม อากาศดีแท้ๆ ไปทันบ่กับข้าวเป็นตาแซ่บ มา มาครับ ผู้ใดมากิน มากินข้าวเป็นหมู่แหน่ ผู้ใดมากินข้าวเป็นหมู่ให้จ้างผู้ละ 100 นอนหัวก็ตื่น ออกจากขอนแก่นมาแต่บ่าย 3 ผมก็หลับนำทางมาเนาะ มาฮอดงานตั้งแต่โดนแล้วล่ะ คือ แต่ว่าเขาบ่ปลุก คนขับรถเพิ่นเวลาเห็นผมหลับอยู่จั่งซี้เพิ่นก็สิบ่ปลุก ให้ผมนอน รอบนี้ออกบ้านยาว คุณแอนอยู่ขอนแก่น มื้อนี้เพิ่นไปเสริมสวย เฮ็ดเล็บเฮ็ดผม มื้ออื่นจั่งสิไปเจอกันนะครับ คุณแอนครับ เพชรพลอย มื้ออื่น พี่น้องซื้อบัตรกลุ่มปิดไว้รอเลย โยสกิตตอบคำถามเด้อ ถามได้ทุกคำถามครับ ถามแล้วรอฟังคำตอบด้วยนะครับ หรือบางครั้งอ่านคอมเมนต์ก็จะมีคำตอบด้วยครับ เพราะว่าในคอมเมนต์มีคนตอบให้ คืนนี้บัตรเท่าไหร่ 120 ครับผม มาเลย มาเลย บ่แพงดอก หมู่ผมมาตั้งหลายคน พาลูกน้องมา 300 คน พุ้นมาอาศัยพี่น้องสุวรรณภูมิ ขอเก็บบัตรนำพี่น้อง แสดง 9 ชั่วโมงเต็มๆ เลยครับ
แกงขี้เหล็ก
นี่ฮอดแกงขี้เหล็กพี่น้อง ของคึดผมคึดอยากเลย อยากหยังก็เป็นนำเขา นำเขา โอ้ ผักหน้านี่ผักมันงามเนาะเพื่อน มาเด้อ มากินนำกันครับ กินไปนำเว้าไปพร้อม โอ้ คือดีแท้วะ ขอบคุณร้านแม่ที่เพิ่นขายส้มตำปลาเผาอยู่แยกนี่เด้อครับ ใจดีเพิ่นให้ลูกน้องเอาส้มตำกับปลาเผามาส่ง กำลังกินเด้อแม่ ไผเอาหยังมาให้ก็กินหมด